กินอยู่ค่ะควบคู่กับการทำคีโม เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองตอนนี้ดีขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ใกล้จะหายแล้ว ขอบคุณรีวิวดีๆ จากคุณพี่ท่านนี้มากเลยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจในการดูแลสุขภาพให้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ใครก็ตามที่กำลังดูแลสุขภาพนะคะ หรือกำลังอยู่ในช่วงของการทำเคมีบำบัด แล้วก็รักษาด้วยแผนปัจจุบันนะคะ เสริมการดูแลสุขภาพเพิ่มเติมเพื่อสุขภาวะของร่างกายที่ดีขึ้นด้วยเซซามินนะคะ สูตรของอาจารย์ปรัชญาสูตรเข้มข้น ยี่สิบ เท่าได้เลยนะคะ ลดผลข้างเคียงจากการทำเคมีบำบัดได้นะคะ ช่วยเสริมการรักษาสุขภาพนะคะ ให้มีประสิทธิภาพขึ้นแม่นยำขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ ไม่ตกค้างในตับในไตค่ะ สามารถทานต่อเนื่องได้ในระยะยาว โดยที่ไม่กระทบกระเทือนนะคะ เกี่ยวกับตับกับไตนะคะ นอกจากนั้นยังช่วยฟื้นฟูสุขภาวะองค์รวมข้างในของเราให้ดีขึ้นด้วยนะคะ ฝากไปด้วยนะคะ ขอบคุณรีวิวดีๆมากๆเลย